สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pony TH Shop
สวัสดีค่ะ วันนี้เทียชอบไล
Live นะครับกับพี่ไบค์และ น้องซันคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่ไบค์กับน้องซันจะมารีวิวอะไรเอ่ย
ตัว ปราสาทเจ้าหญิง
ปราสาทเจ้าหญิงอะไร
เคเดน
เฮเดนนะฮะชื่อปราสาทว่า Crystal Empire Castle นะหรือว่าปราสาทในอาณาจักรคริสตัลนั่นเองนะครับ
จอย ค่ะ
บอกเลยว่าอันนี้เป็นกล่องที่มาใหม่ล่าสุดเป็นของเล่นเซตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้มันมีแบบชื่อรุ่นมีไงเนี่ยอยู่ในลายของ Explore Equestria นะครับ แล้วก็มีม้ามาให้2ตัว มาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือปราสาทที่อยู่ในอะไรเอ่ย ในการ์ตูน
ใน ใช่
นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เราแกะดูกันเลยดีกว่า กรรไกร
ไข่ผ้าไหมไข่กันไก
กรรไกรอยู่ไหนอ่ะ 2.50 บาท
ใช่
เล่นเป็นมั้ย
เป็นแต่ทำมือไม่ค่อยเป็น
ไหนมา แข่งกันมั้ยล่ะ น้องๆเกิดทันกันหรือเปล่า อุ้ย
โอ้
ถ้าเห็นอันนี้แล้วจะนึกถึงอะไร นึกถึงอะไร
กาดเพชร
Let it go <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหม
ว่า อันนี้เหมือนวังของนี่เลย
อ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์น้องซันถือไว้ก่อนโอ้
มี 16 ชิ้นมีหวีให้ด้วย
สวยมากเลยอ่ะอุปกรณ์เยอะมากเลย
ซื้อมาไม่ประกอบ
อันนี้มีคู่มือเราควรจะใช้คู่มือและสติกเกอร์น้องซันแกะสติกเกอร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะติดตรงไหนกัน เดี๋ยวให้ประกอบให้แล้วกันเนาะ
กันไก่
ขายผ้าไหม
ก็กันไกรไข่ผ้าไหม
กว่า
ขั้นที่หนึ่งให้นำอันนี้ ติดเข้ากับอันนี้
เก็บยังไม่ได้เลย
ติดยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
น้อยงงมาตั้งนาน ใช่ไหม ไม่รู้สิ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ
นี่เก็บข้างล่าง อันนี้เดี๋ยวให้พี่ไว้เก็บให้ดีกว่า
อ๋อนี่มันจะเลื่อนเข้าไปอย่างนี้นะครับ
เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้เลย
ไหนไปแกะให้ก็ได้เดี๋ยวไปต่ออันนี้ก่อน นะครับอันนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองให้ใส่ บันได มาข้างๆนะครับ
ใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ยังไงเอ่ย
อ๋ออันนี้คือบันไดอันใหญ่ พี่ไบค์ผิดแล้วแหละ ใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะพี่ไบค์งงกับทิศทาง
เหมือนของเอลก้ามากเลยบันได
ใช่ รู้แล้ว นี่แหละใช้อันนี้นะครับมันจะมีเดือยล็อกตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็สอดเข้าไปครับ
พี่ไบร์ทอยู่ข้างล่างถึงนี่มีวงล้ออะไรทุกอย่าง
มีวงล้อใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันคืออะไรเนาะ
ใช่ มีหลายสีมากเลยมีสีม่วงสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าเขียว
ได้เข้าแล้วโอ้โหกว่าจะเข้าได้แล้วโอ้ นี่ครับได้มาแล้วอีกด้านหนึ่งและอันนี้คือชิ้นไหน
สีไหน
ชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแกะก่อนนะ
อ๋อนี่ไงมีที่หมุน
ใช่อันนี้ใส่ลงมาตรงนี้นะครับตามล็อกเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ อันที่สี่ขั้นที่สี่ ให้ใส่
ผ่านมากเดี๋ยวส่งให้
อันนี้ กับ อันนี้กับอันนี้
พี่ไว้เดี๋ยวหนูเตรียมอันที่5ไว้ก่อนเลยตอนที่
น้องซันใส่ให้พี่ไว้หน่อยใส่เป็น
ยังไง
ใช่
ยังไงไม่ข้างหลัง
ได้ไหม นี่แหละได้แล้ว โอเค
นี่ขั้นที่ 5
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
พี่ไว้
ไหนครับขั้นที่ห้าคืออันไหน
นี่ อ่ะ
ขั้นที่ห้ามีอันไหนบ้างอันนี้เหรอ
อันนี้ใช่
อ๋อ
อยู่ในซองนะครับ มาช่วยกันช่วยกัน
อันนี้เลย
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงมันมีรูข้างหน้าอันนั้นรูข้างหลัง แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้น้องซันใส่ไปหน่อยใส่เข้าไปตรงนี้
เป็นอะไรนะเขาเรียกใช่ ใช่เจ้าหญิงน้อย จริงเหรอ
อันนี้นะครับไว้ตรงนี้
ระวังก่อนเดี๋ยวก่อนที่กล่องจะพัง
ใช่ไหมน้องซัน
ยังอ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยไม่ใช่พี่ทำผิด
ผิดด้าน
นี่ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อโอเคเข้าล็อกแล้ว
ชิงช้าไม่ค่อยเหมือนในรูปอันนี้ก็เป็นคริสตัลสีชมพูเลยแต่อันนี้เป็นสีชมพูเข้ม
ใช่ ใช่อันนี้จะใส่เป็นบันไดที่อยู่ด้านหลัง นี่แบบนี้ นี่เป็นบันไดด้านหลัง อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ให้มานะครับก็จะมี2แผ่นนะครับแผ่นอันนี้นะครับจะเป็นตัวที่ให้ไว้ติดกับกระจกนะครับเราก็ลอกออกมาแล้วก็ใส่ไว้ที่
ต้องใช้กรรไกร
กระจกอันนี้นะครับนี่อันนี้
นี่ได้แล้ว
ติดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับนี้จะเป็นกรอบรูปใส่รูปของ
เจ้าชาย
เจ้าชายกับเจ้าหญิงนะครับแล้วก็สติกเกอร์อันที่มันเป็นเหมือนลูกศรแบบนี้นะครับ เรามาให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Princess Cadence ซึ่ง Princess Cadence เนี่ยจะมีมงกุฎมาให้นะครับใส่มาแบบนี้เลย แล้วก็มีอะไรบ้าง
มีเจ้าหญิงน้อย
ไหนน้องซันแนะนำสิ
มีตัวเจ้าหญิงด้วย
มีเจ้าหญิงน้อยชื่อว่า Furry Heart นะครับ
เป็นคริสตัลเป็นตัวคริสตัล
ใช่มีชุดมาให้1ชุด
ของเจ้าหญิงแล้วก็มีหวีให้1อัน
มีต่างหูให้ข้างหนึ่งสองข้างสองข้างหนึ่งคู่หนึ่งคู่
แล้วก็ เขาก็มีมงกุฎแล้วก็อันนี้ไม่รู้ของใคร เพราะมีอันนี้
นะครับ มงกุฎเหรอไหนเดี๋ยวพี่ไบค์ลองใส่
เจ้าหญิงน้อยก็ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวพี่ลองใส่
แต่ได้ไหม ตัวเท่าไหร่
ใส่ได้นี่ไง
อ๋อเป็นมงกุฎของเจ้าหญิงน้อยนะ
ใส่ได้แต่ว่ามันจะแปลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ไว้ลองใส่เคเดนนะ
ไม่ได้แน่เลย
จริงเหรอ
เพราะ
อุ้ยไม่ได้จริงๆด้วย อ๋อมันคือสร้อยคอ
อ้าว
นี่ไงมันคือสร้อยคอนะครับ
นึกว่าเป็น
แล้วก็อันนี้มงกุฎส่วนตัวคริสตัลที่ให้มานะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนนะครับเอาไปติดบน ติดตรงนี้ก็ได้ นี่ติดที่สร้อยคอแล้วก็ติดที่มงกุฎอีกอันนึงที่ให้มา
นี่อันนี้เป็นต้มหู
อันนั้นเป็นตั้งตุ้มหู
ตังหู
ต่างหูได้หมดตุ้มหูอ่ะนี่นะครับตัวคริสตัลเห็นไหมมันจะติดได้นะครับ
นี่ที่แปลกมากที่สุด
สวยมากเลย
พี่มานี่ที่แปลกมากที่สุดคือขวดนมของเจ้าหญิง
เป็นอันเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่เป็นคริสตัลแล้วก็มีรูปหัวใจ
เดี๋ยวนะอันนี้เราไว้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเตียงนอน
อ๋ออ่ะ อันนี้ใส่ถ่านหรือยังเอ่ย
ยัง แน่เลยไม่ได้ไม่มีไฟ ไม่เป็น
ยัง
ไม่เป็น
ไม่ได้ใส่ถ่านใส่ถ่านยังไงอ๋อใส่ถ่านตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาถ่านมาใส่ก่อนมาดูกันตรงส่วนข้างหน้าก่อนดีกว่าเนาะตรงส่วนข้างหน้านะครับก็สามารถนี่นำ Princess Cadence มายืนอยู่ได้
ยืนดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น
แล้ว ก็ <laughs> ให้เจ้าหญิงบินว่าไงคะคุณแม่
ต้องอยู่
ยังพูดไม่ได้บริหารยังพูดไม่ได้เนาะ
ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอตรงนี้หา
จริงเหรอ
เพราะดูในหนังตรงนี้ฮะต้องอยู่บินอยู่ตรงนี้บินอยู่
จะหล่นลงมาไหมไม่หล่น อ๋อ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถเก็บไว้ตรงไหน
เก่าลูก โอ๊ะ
โอ้ โชคดีหยิบได้นี่เราเก็บไว้นี้เราหมุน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 ประสาทหมุนประสาทหมุนประสาท
นี่ตรงนี้ ต้องหมุน หมุนบ้าง
หมุนประสาทหมุนประสาทแว
แล้ว
บนี่นะครับก็ มันจะมีชั้นหมุนนะครับ
ฉันหมุนตรงนี้นี่มีสองด้านเลย
เนี่ย ใช
ถ้าไม่พอเงามาใส่ด้านนี้ได้
่ ที่ไว้ในนี้นะ
นี่พี่ไม้นี่โดมีตรงนี้ด้วยให้ติดกับตรงนี้ได้
ใช่
เจ้าหญิงน้อยก็ไม่หล่นแล้ว
ใช่
ลองติดดีกว่า กลัวมันตุ้ม
ตัวข้างๆนี้จะเป็นชิงช้านะครับเดี๋ยวไปหันให้ดู
ไปเองก็ได้นะ
หันหนึ่งสาม <laughs> เล่นได้สองด้านเลยนะอันเนี้ย
อันนี้เป็นเปย์ค่ะ
มันจะมีตัวเดือยนะครับเสียบลงไป ในตัวข้างล่างของ Furry Heart นะครับ
ตัวเดือย
ได้ไหม
ไม่ได้เลยติดได้แล้ว
ได้แล้วนะครับนี่โยก
นี่ หมุนไปหมุน
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆเคยฟังไหม
อ๋อเพลงนั้นเคย
กระต่ายลอยม้าลอยคอ
แต่แค่นั้นไม่ใช่ในหนัง
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ นี่ไงเราแต่งได้
ไม่ใช่ใน โอ้
จะเอาไว้อะไรไว้ตรงไหน ไหนลองเล่นกันดีกว่าว่าเล่นยังไง น้องซารู้หรือเปล่าว่าเล่นยังไง
กดตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
นี่ไงมีไฟสามดวงเลย
โอ้ยมีไฟกระพริบกระพริบ
ดึบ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 
อ๋อมีหลาย step ด้วยเมื่อกี้กระพริบไวนี่กระพริบช้า
เฮ้ยเราไม่กดเฮ้ยมีแบบคนละครึ่งสีกันด้วยนี่
แสดงว่า
เฮ้ย
อ๋อรู้แล้ว
เปลี่ยนได้
ข้างล่าง นะครับเขาจะมีกระดาษสีอยู่นะครับเราจะต้องกดไปอย่างนี้ เพื่อให้หมุนนี่ไง
เพราะว่ากี้หนูบอกพี่ไปแล้ว
พอหมุน นี่ไงนี่ไงว้าว
เพราะว่ากี้หนูบอกพี่ไปแล้วว่ามันมีตรงนี้มีหลายสี
ใช่มันมีสีเนี่ยมันจะมีแบบว่าแผ่นสีอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีหลายๆสีนะครับให้ Princess Cadence มายืนอยู่ด้านล่างนี่ Flurry Heart เอา Flurry Heart มาหน่อย
ตอนนี้ฮะ
เอา Flurry Heart มาใส่ไว้ตรงนี้
กำลัง ตอนนี้บอกว่ากำลังสนุกเลย
ใช่ ใส่ตรงนี้ นี่ไงไฟก็จะกระพริบอันนี้หยุด อันนี้ปิด นี่อ๋อนี่ไงคือพอเราเอาขึ้นมาเร็วนะครับ
ใช่ไหม
ตัวก็จะหมุน
ลองฟังเมื่อกี้มันมีแต่ตื้อ
เสียงหมุนไง
อ๋อใช่นี่ไงมันหมุน
นี่ไง
เหมือนวงล้อเลย
นี่ไง
เหมือนวงล้อนาฬิกา
นี่ไงแล้วหมุนเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆนะครับ
มีสีคนละครึ่งด้วย
ใช่ ต้องลองเล่นดู ลองมือติดนะ <laughs> ไม่เราต้องทำอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ เนี่ยต้องทำอย่างนี้แล้วมันถึงจะหมุน
เออครับต่อ
เนี่ยเห็นไหม นั่นแหละ เห็นไหม นี่มีไฟด้วยนะครับไฟมีเป็นรูปอะไรบ้างเอ่ย
มีเพชร
มีเพชรมีหัวใจแล้วก็มีรูปดาวนะครับโอ๊ย
มีหัวใจ
ชน นี่น่ารักมากเลย
โอ้หมดจะ
อันนี้นะถ้าเกิดว่าเอามาเล่นกับรุ่นที่เป็นไอเนี้ยเป็น Water Cutie ตัวใสๆจะสวยมากเลยนะ
ค่ะนี่เอามาด้วยเอามาด้วย
มีมาด้วยมีมาโชว์ด้วยนี่ไง
มันต้องเอาเจ้าชายมาอันดับแรกเลย
มีเจ้าชายมีเจ้าชายเจ้าชายมาด้วย
เจ้าชายอันดับแรกเลย
เจ้าชายอยู่ข้างบนนี้เลยละกันได้ไหมอ่ะ ให้ป๊าป๊ามาม่าอยู่ในนี้ป๊าป๊ามาม่าอยู่ในนี้
ได้
แล้วก็ Flurry Heart Flurry Heart หายเอาอยู่นี่
พี่ไม้ หนู
วางไว้ตรงนี้ไหม
ว่าเฟอร์รี่ฮาร์ทที่นอนอยู่ตรงนี้แน่เลยที่นอนของเฟอร์รี่
แต่นี้เราเอามาข้างหน้าไงแบบว่ามาทักทายประชาชนใช่ไหม
ใช่ต้อง
ประชาชนเอาประชาชนมาประชาชนมาเอา
ประชาชน
หนูเอาประชาชนไปเรียง
จิงกี้พาย
นี่อันนี้ก็เป็นตัวใสๆนะอันนี้ชื่อรุ่นว่าโบทีคใช่ไหมใช่
เขาต้องมาคิวตีมังแปลกมากเลยอ่ะ
เป็นสีดำมีสีดำไงมันเป็นรุ่นแบบรุ่นพิเศษ
แล้วก็มีสีขาว
ใช่ นี่ เนี่ยเราลองเล่นดูนะ ดูดิสวยอ่ะ
ยังไงปิดยังไงอ่ะ
สวยไหม ปิดก็กดอย่างนี้ทีหนึ่งใช่ไหมปึ๊บ เนี่ยนี่ไงปิดแล้ว เอาใหม่เปิดใหม่
ก็ชอบคนที่ว่าเขาต้องทำ
นี่โอ้ยสวยจังเลยอ่ะนี่อันนี้เป็นแบบกระพริบกระพริบนะครับ
พี่ไม้หนูงงนะที่เรื่องของคนที่ฮาร์ดอยู่ตรงนี้
อ่ะเราไปไว้ข้างบนก็แล้วแต่นะครับว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเอา อะไรนะครับ วางไว้ตรงส่วนไหนของปราสาทนะครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้เนาะเพราะปราสาทใหญ่มากเลยนะพอประกอบออกมาแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะถ้าน้องๆสนใจให้ไปดูรายละเอียดที่ไหนเอ่ย
เฟซบุ๊ก
ใช่ในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PonyTHShop นะฮะอย่าลืมกดเข้าไปเป็นสมาชิกของ Line Official นะฮะโดยการ
คนที่เทสสอบอย่าลืมเติมแอด
@PonyTHShop อย่าลืมเติม at ใช่ถูกต้องนะครับ วันนี้พี่ไบค์กับน้องซันไปก่อน
บ๊ายบาย
นะใครชอบ Poly Heart บ้างให้
คอมเมนต์
คอมเมนต์ด้านล่างด้วยเนาะอย่าลืมกด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เอาพิงกี้พายไว้ใต้ไฟหน่อยนี้
เดี๋ยวพี่ถ่ายไว้ใต้ไฟ อุ้ยสวยอ่ะ
ใช่ เรื่องแสงด้วย